สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับทีมงานชัยยศแมคโครซิ่ง วันนี้นี่วิ่งปากบ่อนะครับ อยู่กับทีมงานรถหล่อนะฮะ โอ้ คันนี้เนี่ยมาไกลแท้ กับอู่ลดารัตน์เหมือนเสี่ยคริสนะฮะ สีก็เหมือนกันเลย แต่ชุดแต่งนี่จะเยอะกว่านะฮะ งานปากบ่อนะฮะ อยู่กับเสี่ยกบสายจวด งานนี้นี่รถบริษัทไม่ได้วิ่งนะฮะ เพลาขาดนะครับ น่าจะทางสูงเกินนะ แรงหน่อยลูกพี่ <laughs> เดี๋ยวลองไปดูข้างล่าง การขุดสระเก่านะครับ เอาไปถมนี่ขอบสระ จะทำเอาไว้ทำนานะครับ ทำสวน เหี้ย แรงดี ดูครับ เทไกลมากเลยฮะ ประมาณ 50 เมตรครับ <laughs> แต่บ่อนี่สูงมากเลยนะ ดูอะ แรงหน่อยแล้วพี่ นี่ไม่มีอะไรทำครับ เถ้าแก่รถไถ ดันก่อน เออ